กัดดีมากอะพี่
โอ๊ย
โอ๊ย โอ๊ย
น้องคะ น้องชนพี่ทำไมคะเห็นไหมว่าน้ำพี่มันหกเนี่ย
โอ๊ยพี่ฟังหนูก่อน
ทำไมต้องฟังน้องทำไมพี่ต้องฟังเห็นไหมเนี่ยมันเสียหายหลายแสนโอ้ย my god ไม่น้องพี่ไม่ฟังพี่ไม่ฟังพี่ไม่
พี่ฟัง พี่นี่ไม่รู้อะไรเลยนี่ BoxJourney ขอเสนอถาดรังไข่แบบฉีกดูดูดูนี่มันใส่ได้ทั้งสองสองแก้วนะพี่พี่ลองใส่อะพี่ลองวางไว้
อ่ะ อ่ะวาง
นี่ มันใส่ได้เห็นไหมมันพอดีมันไม่หก
อุ้ยแน่นแน่นอะแน่นแน่นมาก
มันไม่หกนี่ดูดิถ้าใส่ในถุงนะมันพอดีเลยแบบจะหิ้วยังไงก็ได้ถ้าอยากจะได้แค่คนละแก้วก็อ่ะฉีกฉีกฉีกพี่ดูมันใช้งานง่ายมากแค่พี่ทำงี้ นี่ เนี่ยพี่ดูดิโห ได้คนละแก้วเลยเนี่ยสองอันเอาไปแบ่งคนละแก้วพี่เอาไปเลยแก้วหนึ่ง
อ่ะ อ่ะ
ไปเจอกันพี่ไปแล้ว อร่อยดีนะเนี่ยพี่ขอบคุณนะ
thank you นะน้อง พี่ว่าแปลกๆอ่ะน้องน้องขโมยปะน่ะขโมยนั่นน่ะ
พี่ฟังหนูก่อน